เรากำลังจะไป
Natural History Museum
Oxford History Natural Museum ค่ะ
มีฉากที่เขาถ่ายแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เฮ้ย มันคุ้มฉันว่าคุ้มอ่ะ
ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
<laughs> แล้วบัสก็มาถูกจังหวะจัง
ไม่ค่ะไปแล้วค่ะพี่
ไปแล้วไปแล้วเอาใหม่ 3 2 1เรากำลังจะไป
เรากำลังจะไป ไปไหน
ลืมชื่อเหมือนกัน
Museum อะไรนะ Natural History
เดี๋ยวจะไปถามคนอื่น เรากำลังจะไปไหนครับ
Natural Museum.
เฮ้ยเขาตอบถูกเว้ย เรากำลังจะไปไหนครับ กำลังจะไปไหนครับ
เราไป museum ครับ
museum ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เอา
Natural
ชื่ออะไรนะ
Museum Oxford University Natural Museum อ้าว
ถูกต้องแล้ว
แต่มันเขียนข้างหน้า
ข้างหน้ามันคืออะไรอินเตอร์เน็ตเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราจะกำลังจะไปที่ไหนครับ
เรากำลังจะไป Oxford History Natural Museum ค่ะ
เฮ้ย เต็ม10ชื่อครบ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ข้างในมีอะไรบ้าง พิพิธภัณฑ์ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ เรายังไม่ได้เข้าไปเลย
ยังไม่เคย
เราต้องลองเข้าไปดูก่อน
แล้วเราจะไปทางไหนครับ
ตรงไปข้างหน้าค่ะ
อ้าวหน่อยไม่เคยมา เอาพิพิธภัณฑ์ก็คืออยู่ข้างในนี้ แต่ทางเข้าไม่ใช่ตรงนี้ เราจะเดินเข้าไปเข้าตรงนู้น แล้วบัสก็มา เอาใหม่ไปตรงนู้นนะครับ นู่นข้างทางนู้นระหว่างรอไฟแดง
กล้องสดไม่ค่ะไปแล้วค่ะพี่
ไปแล้วมัวแต่ติดคอนเทนต์ ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
<laughs> ไม่มีอะไร พี่ถามอยู่ว่าใช่ไหม จริงๆหมีใช่ไหมมันคือหมีน้ำตาลปะ หมี
เพราะมันสีน้ำตาล
ใช่หมีน้ำตาลมันเกิดมาจากหมีเขียวผสมกับหมีเหลือง มันก็เลยกลายเป็นหมีน้ำตาล
จริงๆแล้วต้องเป็นสีเขียวผสมสีแดงนะคะพี่นัท
ขอบคุณจ้าจ้าที่ยังอุตส่าห์ยิ้มให้พี่นะ เมื่อกี้เราเห็นหมีปะ หมีเขาเรียกว่าหมีอะไรหมีน้ำตาลปะ
มีน้ำตาลกับมีสีดำ
แล้วรู้ไหมว่าหมีน้ำตาลเนี่ยเกิดจากอะไร
ไม่รู้ค่ะมันกินช็อกโกแลตเยอะเกิน
จริงๆหมีน้ำตาลเนี่ย มันเกิดมาจากหมีเขียวผสมพันธุ์กับหมีเหลือง มันก็เลยกลายเป็นหมีน้ำตาล
えええええ。
ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน Pitt River Museum นะครับ ในนี้ก็ จะมีเรื่องของอารยธรรมต่างๆ ของแบบแต่ละชนชาติเนาะ อินเดียแดงก็มีเอเชีย ของตั้งแต่สมัย ของจีนของชาวเอสกิโม หรือว่าของชาวเรียกว่ามาเลเซียหลายชนชาติหลากหลายเชื้อชาติ ก็จะ มีเรียกว่ามีการจัดแสดงที่นี่ด้วยนะครับ ของแบบชุดของเกาะฮาวายก็มีนะครับ มีของชุดของ ชนเผ่าต่างๆด้วย ชนเผ่าชาวแอฟริกาก็มี ชาวอเมริกาก็มี แล้วก็คนที่นี่ก็คือ enjoy รู้สึกเขาแบบ ชอบจริงจังกับการที่มาหาความรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆ ก็เลยเป็นการจัดแสดงเยอะมากนะครับ ชอบอะไรที่นี่ครับ
ชอบหลายอย่างเลยค่ะเอาจริงๆ หนูชอบ Pitt River Museum มาก คือมันเป็นความฝันหนูมาตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆแล้วว่าแบบหนูอยากมาที่นี่เสร็จแล้วพอไปก็คือแบบไม่ผิดหวังเลยก็คือเหมือนอย่างที่คิดไว้แล้วก็ดีกว่าด้วยซ้ำคือแบบคือเขาจัดแบบหมวดหมู่ทุกอย่างเป็นตามหมวดหมู่ไม่ได้แบ่งเป็นตามประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้เห็นแบบสิ่งนี้ที่แบบแต่ละประเทศเหมือนกันยังไงต่างกันยังไงคือแบบหนูรู้สึกว่าแบบสิ่งของสิ่งนี้ที่เรากำลังดูอยู่มันเคยเป็นสิ่งของที่แบบมีค่ามากๆของใครคนหนึ่งมาก่อนอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็แบบมามอบให้พิพิธภัณฑ์ให้เราแบบได้ดูได้เห็น มันก็แบบ touch
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Christ Church College นะครับ ข้างหลังนี้ ก็คือ Christ Church College นั่นแหละ Christ Church College เนี่ยเป็นหนึ่งในวิทยาลัยของ มหาวิทยาลัย Oxford นะครับ น้องๆของเราออกมาจาก Christ Church College แล้ว สวัสดีครับ ระวังเหยียบน้ำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเลยครับ หนาวไหมครับ
หนาวอยู่ค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้างครับ
ข้างในมีทุกอย่างที่สวยงาม มีฉากที่เขาถ่ายแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ แล้วก็คือสถาปัตยกรรมทุกอย่างสวยมากเลยเฮ้ยมันคุ้มฉันว่าคุ้ม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Bicester Village Outlet นะครับ ก็พาน้องๆมาช้อปปิ้ง วันนี้ฝนตกด้วย แล้วก็เป็นวัน Black Friday คนเยอะมากนะครับ แต่เราไปดูกันว่าน้องๆแต่ละคนได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน นี่ก็คือ North Face ครับ คนเยอะมากข้างในก็คือมีทั้ง clearance ทั้งลด 50% 70% ก็คือคนต่อแถว เราจะไปเดินตามหาน้องๆกันครับว่าใครอยู่ที่ไหนและได้อะไรบ้าง ส่วนตัวพี่นัทนั้นได้ของมาแล้วที่หนึ่ง เราจะไปดูกันเมื่อกี้เห็นบางกลุ่มได้กันเยอะแยะเลย ได้อะไรกันครับ
โปโลมาค่ะ
อ้าวเหรอ ดูกันหมดหรือยังครับ
ยังไม่หมดเลย
เจอกันครับ ได้อะไรมาเอ่ย
ได้เป็น lip oil คาเรงถูกมาก2 18 ปอนด์ถูกจนงงอ่ะถูกกว่าข้าวถูกกว่าข้าวอ่ะจริงๆ
เขาได้อะไรกันอ่ะ
ได้สร้อยกับ bracelet
หรอ เฮ้ย วิเวียนด้วยเหรอ ไปต่อแถวเขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ของพวกหนูไปไม่ได้ต่อเดินเข้าไปเลย
อ๋อ
นี้
ใส่เลย เฮ้ย เห็นพี่ตาตูนก็ซื้อ
ใช่
เยี่ยม ก็บอกแล้วให้รับหิ้ว
เอาก็หิ้วแล้วนี่มี
หิ้วไหม
benefit ด้วย
เยี่ยม มากันแล้วครับน้องๆเรา เหมือนจะไม่ได้อะไรกัน
วันนี้ได้โค้ชกับโปโลโค้ชของแม่
หรอครับ โค้ชอ๋อของแม
อันนี้ซื้อ่เซอร์ไพรส์แม่
อู้
ใช้เงินตัวเอง
อันนี้แหละครับ
อันนี้แม่อยากได้ค่ะ
อ๋อแม่อยากได้ <laughs> ส่วนหนูล่ะครับโปโลเหมือนกัน
ใช่กับโค้ช ทุกคนได้โปโลหมด
ทุกคนได้โปโลกับโค้ช
ทุกคนได้โปโลหมด กำลังจะกลับแล้วครับเป็นไง เสียหายไปเท่าไหร่ <laughs> จบแล้วอาทิตย์แรก ต้องอยู่อีก2 อาทิตย์แต่อาทิตย์แรกก็โดนไปแล้ว ซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไง
ซื้อเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันเป็นเงินตัวเอง แต่ว่าเรายอมซื้อให้
ไปแล้ว
พี่ถ้าพี่ลงถุงปะเนี่ย
จบ จบแล้ว
ไปลงเหรอลงไหม
อ่ะไม่ได้ลงเดี๋ยวพี่ลง YouTube
หนูไม่รักพี่
เดินทางกลับครับ จาก Bicester Village บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ